หนูเห็นพี่วีมาแล้วพี่วีก็ไปไหนไม่รู้ อยู่ในใจเสมอ จะแน่นว่า พี่วรนุชสวัสดีค่ะ แบล็กไม่มาเหรอ มาแป๊บหนึ่งแล้วก็ไป หนูเห็นเข้ามาอยู่นะ พี่ทอฟฟอร์มพี่เกมสวัสดีค่ะ ส่งของขวัญเป็นกำลังใจได้นะคะพี่พี่ user นั่นก็ร่วมสนุกก็ได้